ตอนนี้นะครับขบวน 252 นะครับ กำลังจะเคลื่อนขบวนออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้หวีดแจ้งเตือนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าหน้าที่นะครับ กำลังจะดึงเครื่องกั้นนะครับทางด้านเหนือของ สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับเจ้าหน้าที่นะครับ ลากที่กั้นทางด้านเหนือของ สถานีบ้านโป่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับชมขบวน 252 นะครับต้นทางประจวบปลายทางธนบุรีกันนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณโค้งบ้านโป่งนะครับ มาดู 252 นะครับเข้าโค้งบ้านโป่งกัน วันนี้ลากมา 5 คันเองนะครับ Alsthom 4147 นะครับ Alsthom 4147 นะครับทำขบวน 252 นะครับ ต้นทางประจวบ ปลายทางธนบุรีนะครับเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ